สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ วันนี้ก็มีข้อมูลข่าวสารนะครับมาแจ้งให้กับชาวประกันสังคมมาตรา33ได้รับทราบนะครับ กับ2กลุ่มนะครับที่ยังไม่ได้ยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ ก่อนเสียโอกาสพลาดรับเงินเยียวยา 4,000 บาทที่รัฐบาลแจกนะครับ โครงการมาตรา33เรารักกันนะครับ เผยความคืบหน้ากลุ่มทบทวนสิทธิ์ยอดลงทะเบียนสำเร็จสะสมนะครับ 490,000 กว่าคนนะครับ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับผู้ลงทะเบียนสำเร็จสะสม 3,800 กว่าคนนะครับ เตือนที่เหลือนะครับรีบลงทะเบียนภายใน 28 มีนาคมนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์นะครับช่วยแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆเลยนะครับ และหากมีความคิดเห็นหรือแนะนำติชมช่องนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ โครงการม33เรารักกันนะครับเพื่อช่วยเหลือเยียวยาแบ่งเบาภาระค่าครองชีพผู้ประกันตนมาตรา33นะครับให้ได้รับสิทธิ์คนละ 4,000 บาทนั้นนะครับ จากผลกระทบของสถานการณ์แพร่ระบาดโควิดนะครับ โดยขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์นะครับผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินทางเว็บไซต์ม33เรารักกันนะครับ และยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 21 มีนาคม 2564 นี้นะครับ หากตรวจสอบแล้วไม่มีสิทธิ์นะครับจะต้องรีบทบทวนสิทธิ์นะครับตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมถึง 28 มีนาคม 2564 นะครับ โดยประกันสังคมนะครับกระทรวงแรงงานนะครับได้แจ้งเตือน 2 กลุ่มนะครับคือ กลุ่มแรกนะครับคือผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนมาก่อนนะครับและผู้ที่ได้รับ SMS จากธนาคารกรุงไทยว่าชื่อนามสกุลผิดนะครับ ให้ทบทวนสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์ม33เรารักกันได้เลยนะครับ โดยที่ผู้ประกันตนต้องกดเข้าไปที่เมนูทบทวนสิทธิ์นะครับปุ่มสีเหลืองนะครับ จากนั้นกรอกข้อมูลส่วนบุคคลให้ละเอียดชัดเจนนะครับเช่น ชื่อสกุลนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนและรหัสหลังบัตรวันเดือนปีเกิด จังหวัดที่พักอาศัยเบอร์โทรศัพท์แล้วคลิกปุ่มขอทบทวนสิทธิ์นะครับ ผู้ประกันตนกลุ่มนี้นะครับสามารถตรวจสอบสถานะผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์ม33เรารักกันได้นะครับพร้อมกดยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ในวันที่ 5 ถึง 11 เมษายนนะครับ 2564 โดยจะได้รับวงเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับในวันที่ 12 เมษายน 2564 นะครับ จำนวนเงิน 4,000 บาทเลยนะครับ เพื่อให้ผู้ประกันตนนะครับเริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการนะครับผ่านร้านค้าผู้ประกอบการนะครับบริการในร้านธงฟ้าที่ใช้แอปพลิเคชันถุงเงินนะครับ หรือภายใต้โครงการคนละครึ่งและโครงการเราชนะนะครับในวันที่ 12 เมษายนถึง 31 พฤษภาคม 2564 นะครับ ส่วนกลุ่มที่2นะครับ คือกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับและผู้ที่ลงทะเบียนแล้วแต่ระบบแจ้งว่า ไม่ได้อยู่ในมาตรา33นะครับ จะต้องไปทบทวนสิทธิ์ที่สำนักงานประกันสังคมนะครับกรุงเทพมหานครนะครับหรือจังหวัดหรือสาขาทั่วประเทศนะครับตั้งแต่เวลา 8:30 นถึง 6:30 นของทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ โดยให้นำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดมาด้วยนะครับณสำนักงานประกันสังคมตามพื้นที่ที่ท่านอยู่นะครับหรือโทรสายด่วนกระทรวงแรงงานนะครับ1506 กด 1นะครับ และสามารถโทรศัพท์สอบถามนะครับจากเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ สำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ หลังลงทะเบียนม33เรารักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถใช้วงเงินเยียวยา 4,000 บาทผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับ เหมือนโครงการเราชนะนะครับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเช่นเดียวกันนะครับนายสุชาติชมกลิ่นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยถึงความคืบหน้านะครับของโครงการม33เรารักกันว่านะครับ มีจำนวนผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้นประมาณ 8,200,000 กว่าคนนะครับ ไม่ผ่านการตรวจสอบข้อมูลนะครับ จากกรมการปกครองประมาณ 620,000 กว่าคนนะครับ ไม่ผ่านเงื่อนไขเงินฝากเกิน 500,000 ประมาณ 160,000 กว่าคนนะครับ ในจำนวนผู้ลงทะเบียนกว่า 8 ล้านกว่าคนนะครับ มีประมาณกว่า 1 ล้านคนนะครับที่เป็นกลุ่มที่มีรายได้ต่ำนะครับ คือมีเงินเดือน 5,000 ถึง 8,000 บาทนะครับและมีประมาณ 300,000 คนนะครับที่ไม่มีสมาร์ทโฟน จำนวนนี้ก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ 100,000 คนนะครับที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยู่ใน2กลุ่มนี้นะครับ ก็รีบไปยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับ ก่อนที่ท่านจะพลาดรับเงินเยียวยา 4,000 บาทนะครับ หากใครยังสงสัยอยู่นะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาตอบให้นะครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับของโครงการม33เรารักกันนะครับ ที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับลงทะเบียนผ่านได้ใช้เงินกันทุกคนนะครับ หากมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทุกท่านทราบอย่างรวดเร็วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ